สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะครูน้อยก็มีคำแนะนำดีๆในการใช้ฟังก์ชัน XlookUp ถ้าใครเคยใช้ ฟังก์ชัน VLOOKUP หรือ HLOOKUP แล้วนะคะใน Excel เวอร์ชันตั้งแต่ 2021 ขึ้นไป หรือถ้าใครใช้ Excel 365 ก็จะมีฟังก์ชัน XlookUp ให้ใช้กันได้นะคะ ซึ่ง XlookUp ก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า ก็จะสามารถค้นหาข้อมูลได้ทั้งในด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เพราะว่าถ้าใครเคยใช้ VLOOKUP นะคะ ข้อมูลที่เราจะสามารถค้นหาได้ก็คือข้อมูลที่อยู่ถัดไปทางด้านขวาเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น XlookUp เนี่ยจะสามารถหาข้อมูลที่อยู่ทางด้านซ้ายของชุดข้อมูลได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถหาข้อมูลในรูปแบบไขว้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ XlookUp ไปด้วยกันนะคะในคลิปนี้ค่ะ